สวัสดีครับเพื่อนๆผู้ที่สนใจการปลูกเมล่อนนะครับ ผมศักดิ์ระพีนะครับ จากเพจ Little Farm ฟาร์มอารมณ์ดีนะฮะ ก็วันนี้นะครับ ตื่นเช้าขึ้นมานะครับ ก็เจอรูปภาพใน inbox นะครับมีเพื่อนๆนะฮะส่ง รูปมาให้ดูนะครับแล้วก็สอบถามว่า ใบลักษณะนี้เกิดจากสาเหตุอะไรนะฮะก็เพื่อนๆช่วยดูหน่อยนะครับตามรูปนี้เลยนะฮะ ใบลักษณะเหมือนในรูปเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะครับอ่านะฮะเพื่อนๆจะเห็นว่าใบเมล่อนนะครับอายุประมาณเริ่มจะผสมเกสรแล้วแหละนะครับที่เขาบอกผมมานะฮะ มีลักษณะเป็นจุดเป็นจุดนะครับขาวๆอย่างเงี้ยนะฮะ อืมมี สาเหตุจากอะไรวิธีการแก้แก้ไขยังไงนะฮะก็ อย่างแรกที่ผมมองปั๊บแล้วฮะก็คือเฮ้ยเอฟเฟกต์หรือเปล่านะครับ อ่านะครับมองไปมองมาก็ไม่ใช่นะครับแล้วก็ ต้องสอบถามนะครับว่าไปทำอะไรกับเขาบ้างนะฮะก็ดูจากลักษณะใบแบบนี้เนี่ยคืออาการผิดปกติแน่นอนนะครับหลายๆท่านที่ปลูกนะครับเมล่อนกันจนแบบเป็นมืออาชีพนะครับดูปั๊บก็จะรู้เลยนะครับเพื่อนๆหลายท่านก็รู้คำตอบเหมือนผมแล้วเหมือนกันนะครับก็เพื่อความมั่นใจนะครับก็เลยส่งข้อความไปสอบถามนิดนึงนะครับว่า ไปทำอะไรกับเขาบ้างนะครับไปเร่งอะไรกับเขาหรือเปล่าไปพ่นทางใบอะไรบ้างนะครับเป็นเชื้อราหรือเปล่านะครับก็ถามไปหลายคำถามเลยนะครับก็ดูใกล้ๆแล้วนะครับมันไม่ใช่ จากเชื้อรานะครับดูเผินๆปั๊บเนี่ย อาจจะคล้ายราแป้งนะครับแต่ว่าอืมมันไม่ใช่นะครับมันไม่มีแป้งฝุ่นลอยขึ้นมาบนใบเลยนะฮะก็ ใบลักษณะถูกทำลายนะครับใบไหม้อย่างเงี้ยนะครับก็มีสาเหตุเดียวเท่านั้นนะครับนั่นคือว่าเราได้พ่นทางใบอะไรไปสักอย่างหนึ่งนะครับที่มันเข้มข้นหน่อยนะครับแต่ผมไม่ทราบนะครับว่าพ่นอะไรไปก็เลยต้องสอบถามนะครับว่าไปพ่นไปเร่งอะไรเขาบ้างนะครับ ก็ได้คำตอบนะครับว่าเอ่อต้นเนี่ยไม่ค่อยจะเขียวแข็งแรงนะครับมีคนแนะนำนะครับให้ใช้ น้ำหมักนะครับพวกน้ำหมักปลาอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็น้ำส้มควันไม้ผสมกันนะครับแล้วก็ฉีดพ่นเพื่อที่จะ เร่งการเจริญเติบโตแล้วก็ไล่แมลงอะไรไปในในทีเดียวพร้อมกันนะครับมันก็เลยพอฉีดพ่นไปปั๊บนะครับสองวันนะครับมันก็เริ่มเห็นนะครับลักษณะ ใบนะครับเป็นจุดเป็นจุดอย่างนี้ก็เลยตกใจนะครับว่าเอ๊ะมันเป็นโรคอะไรหรือเปล่าอ่านะครับก็ไม่รู้จะถามใครถามใครก็ไม่มีใครรู้นะครับหรือผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับพอส่งข้อความมาถามผมใน inbox ปั๊บเนี่ย ก็ อ่านะครับนี่คือสาเหตุเลยนะครับ อธิบายเพื่อนๆก่อนนะครับว่าน้ำหมักปลาน้ำหมักอะไรพวกนี้นะครับ อ่า มันก็เป็นปุ๋ยชนิดนึงนะครับแต่ว่าเป็นปุ๋ยที่เกิดจากการหมักนะครับเอาพวก ปลาเอาพวก สารอินทรีย์นะครับไปหมักนะครับอ่านะครับให้ย่อยสลายนะครับพอย่อยสลายปั๊บเนี่ยมันก็จะมีอะไรบ้างล่ะมันก็จะมีธาตุอาหารต่างๆนะครับที่เกิดจากการหมักนะครับมีทั้งไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมอะไรประมาณนี้นะครับที่สำคัญนะครับความเข้มข้นเยอะๆนะครับพวกนี้มันจะมีฤทธิ์เป็นกรดนะครับพวกน้ำหมักนะฮะอ่านะครับมีฤทธิ์เป็นกรดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อ่าเวลาเอามาใช้นะครับพยายามนะครับให้เจือจางก่อนเจือจางเยอะๆก่อนผมไม่ได้บอกว่า ใช้ไม่ได้หรือใช้ไม่ดีนะครับ ทุกอย่างนะครับถ้าใช้ในปริมาณที่เหมาะสมนะครับมันก็สามารถที่จะใช้ได้ใช้ดีเหมือนกันหมดนะครับแต่ว่าถ้าใช้ในปริมาณที่เข้มข้นมากเกินไปก็จะเกิดปัญหาอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าถ้าใช้เข้มข้นมากเนี่ยใบก็จะไหม้นะครับเพราะว่าน้ำหมักตรงนี้จะมีฤทธิ์เป็นกรดยิ่งพอไปเสริมกับน้ำส้มควันไม้เข้าไปอีกนะครับอ่ะทีนี้ก็กลายเป็นเรื่องใหญ่เลยนะครับโอเคนะครับทีนี้นะครับเธออยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับไม่ว่าเพื่อนๆจะใช้ปุ๋ยแบบไหนนะครับใช้น้ำหมักในการดูแลอะไรแบบไหนนะครับสิ่งที่ต้องทำอย่างแรกนะครับถ้าได้มานะครับอ่ะนะครับให้ทดลองก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปฉีดพ่นทั้งแปลงนะครับให้ทดลองก่อนนะครับอย่างสมมุติเขาบอกว่า อ่าสิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับอ่านะครับเพื่อนๆนะครับ อย่าใช้ทั้งสิบซีซีเลยผมแนะนำให้ ให้ลดปริมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลงไปเหลือสักห้าซีซีก่อนนะครับแล้วเวลาพ่นนะครับ อย่าพ่นทั้งแปลงนะครับให้ทดสอบก่อนนะครับสักประมาณสัก ห้าต้นก็ได้นะครับพ่นไปดูก่อนนะครับถ้าไม่มีปัญหาไม่ใบไม่เสียนะครับอ่าเราก็นำมาใช้กับทั้ง ทั้งโรงเรือนทั้งแปลงของเราได้นะครับจะได้ไม่เกิดปัญหาถ้าจะมีปัญหาเกิดผิดพลาดอะไรขึ้นมาก็จะเป็นเฉพาะส่วนน้อยส่วนน้อยส่วนที่เราทดสอบไปนะครับแต่ทั้งส่วนใหญ่เราก็ยังรอดอยู่นะทีนี้นะครับก็เลยนะครับ ให้ใช้วิธีการทดสอบก่อนและลดปริมาณ ความเข้มข้นลงก่อนถ้าดูแล้วใช้แล้วโอเคแล้วค่อยปรับเพิ่มปริมาณความเข้มข้นแล้วค่อยมาขยายในการพ่นทั้งแปลงได้นะครับอ่านะครับตรงนี้ต้องระวังนะครับวิธีการได้อะไรมาใหม่ๆเนี่ยอยากจะลองอยากจะทำอะไรเนี่ย ให้ ทดลองกับกลุ่มตัวอย่างเล็กๆก่อนนะครับแล้วค่อยมาขยายผลนะครับไม่ว่าเพื่อนๆจะใช้น้ำหมักปุ๋ยอะไรก็ตามนะครับใช้วิธีการนี้จะดีที่สุดนะครับเพื่อที่เราจะได้เซฟนะครับ ผลผลิตของเรานะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดมันมีปัญหา ใบไหม้ทั้งแปลงแบบนี้เราก็จะค่อนข้างที่จะเสียหายนะครับอ่านะครับนี่ฝากไว้นะครับสำหรับเพื่อนๆส่วน มีหลายๆคนถามว่าน้ำหมักอะไรพวกนี้ดีไหมดีครับดีดีฮะแต่ว่า ปัญหาของน้ำหมักพวกนี้ก็คือว่าเราจะไม่ทราบนะครับว่ามันมีธาตุอาหารอะไรอยู่บ้างนะฮะในน้ำหมักพวกนี้นะครับแต่ถ้าเป็นปุ๋ยเนี่ยเขาจะ declare มานะครับมีธาตุโน้นธาตุนี้ธาตุนั้นธาตุนั้นกี่เปอร์เซ็นต์เหมาะสำหรับใช้พ่นตอนไหนตอนไหนตอนไหนนะครับแต่ว่าพวกน้ำหมักอะไรพวกนี้นะครับมันจะไม่ได้ declare นะครับธาตุอาหารออกมาว่ามีอะไรกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์นะครับเราก็จะไม่รู้นะครับเพราะงั้นถ้าเมื่อเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่รู้นะครับว่าว่ามีธาตุอาหารอะไรเท่าไหร่นะครับใช้ช่วงไหนนะครับก็ให้ทดสอบก่อนนะครับอ่านะครับมันจะได้ไม่เกิดผลเสียนะครับแล้วก็ใช้ให้เหมาะกับช่วงการเจริญเติบโตด้วยนะครับบางท่านเร่งมากเกินไปจนดอกฝ่อก็มีนะฮะเพราะว่าน้ำหมักบางชนิดเนี่ยมีไนโตรเจนสูงนะครับแล้วก็ ปริมาณความเข้มข้นแต่ละครั้งที่เราซื้อมาเนี่ยอาจจะไม่เท่ากันนะครับเดี๋ยวจะมีปัญหาได้ นะครับโอเควันนี้หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับไตโคบิวพลัสนะครับเชื้อราไตโคโดมานะครับที่ผสมกับเชื้อราบิวเวเรีย ที่ไว้กำจัดแมลงแล้วก็กำจัดโรคได้ในขั้นตอนเดียวนะครับง่ายๆเลยนะครับเราเจอปัญหาจะได้ไม่ต้องเลือกว่าต้องกำจัดโรคก่อนต้องกำจัดแมลงก่อนง่ายๆแบบนี้สามารถที่จะ สอบถามเข้ามาได้ใน inbox นะครับแล้วก็ สสอบถามรายละเอียดเข้ามาใน inbox ก็ได้นะครับหรือสั่งซื้อเข้ามาก็ได้นะครับห้าร้อยกรัมสี่ร้อยสามสิบบาทนะครับถ้าเพื่อนๆซื้อใน TikTok นะราคาก็จะถูกกว่านี้นะฮะแล้วก็ ฝากช่อง TikTok ของเราด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์นะครับเพื่อนๆคนไหนที่มีปัญหาในการปลูกเมล่อนก็สอบถามเข้ามาได้นะครับแล้วก็ Little Farm ก็ยินดีที่จะให้คำแนะนำสำหรับการปลูกแบบชีวภัณฑ์ปลอดสารพิษนะครับวันนี้หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับที่ เข้ามารับชมนะครับไว้เจอกันนะครับศักดิ์ระพี Little Farm ฟาร์มอารมณ์ดีสวัสดีครับ